ขายางกลับครับพี่น้อง โอ้ยลงก็ยากพี่น้องเอ้ย ครับโอ้โห ปลาดุกพี่น้องสวยๆเลยโอ้โห มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม ปลาดุกเลยครับโอ้ย ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC และพี่น้องสู่คนครับพี่น้องในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเนาะปลาตุ้ยพาลุยครับ เข้ามาใช้ไปดีเลยครับผมมือนี้ครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปโดนครับพี่น้องห่างหายไปโดนพี่น้องเหมือนว่าบ่ได้มาใส่มาหากินนะครับผมพี่น้องมาอยู่ครับผมแต่ว่ามันบ่ค่อยถือครับพี่น้องครับผมมันบ่ค่อยได้ ก็เลยเว้นไปได้น้อยนึงครับผมพี่น้องมองเก้าห้องครับพี่น้องครับผมนี่ไม้เดียวไม้เก้าห้องครับผมไม้ข้อนะครับน้ำก็แห้งเมื่อแล้วครับพี่น้อง ทางบ้านผมท่านตกจะเถื่อครับพี่น้องฝนแต่ว่าเอาแอมนะวันนี้บ้านใกล้ๆเลี้ยงเคียงวันนี้ฝนตกล่ะแต่บ้านผมยังเสืออยู่ ฮ้อนหอนครับพี่น้องยังเวียน ตอนนี้ยังห่อนครับขึ้นก็ยังห่อน3 ทุ่มกว่าคือ4 ทุ่มพี่น้องแล้วกันมาพาหาอย่างกินครับพี่น้องครับผมนี่ครับ แนวมารอเพิ่นครับผมเป็นเงี้ยฮวกพี่น้องเนาะ ฮวกนี่ตัวงามครับพี่น้องใส่เบ็ด มาลุ้นเบิ้งครับผมว่าสิมานบ่รอบนี่ครับผมใส่เงี้ยฮวกนี่แบบงามเลยพี่น้องนี่ฮวก ลงทุน50 บาทครับที่นี่ครับผมนี่มือนี่ลงทุน10 บาท นี่ตัวงามพี่น้องฮวกไปพี่น้องลุยเลยครับผมพี่น้องมันจะดื้อครับ ไปเลยครับผม เงี้ยฮวกแต่เก้าถือปลาดุกดีแท้เลยพี่น้องฮวกเข้า นี่ครับลุยแล้วครับพี่น้องนี่ น้ำก็แห้งขอดหมดละ ปลาคือที่ขอนนี่หนึ่งผมว่าไปลุยเลยครับ ใส่เนี่ยครับผม เบ็ดที่ใส่เป็นเบ็ดเบอร์17ดิพี่น้องเด้อ ใส่เบอร์17ครับผม เบอร์17หลังแดกเข้าใส่เลย เงี้ยฮวก หัวมีตัวงามพี่น้องนี่ครับ เสียบได้ครับผม พอดีเลยครับ แต่ที่ทางเด้อลูกหลานหาอยากให้กินขอปูขอปลาไปกินนี่เด้อ ลุยเลยครับผม โอ้มันดึก เสียบไปยากพี่น้อง โอ้โห เรียบร้อยครับผมหลังแรกครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง
ตัวนี้ข้านขึ้น
ฮวก ฮวกเขาเนี่ยเขามายามใส่เนี่ยเขาเอาเกลือนะครับพี่น้องเด้อเอาเกลือห้อยใส่นิดๆผมจะจับง่ายครับผมพี่น้องจะบ่มืน เทคนิคมันครับผมใส่วิธีนี่ครับผมมันจะบ่มืน ไปครับหลังต่อไปครับ
งามงามเนาะ
แมน รอบนี้งามแห้งอีดีพอดีพอดีเลยนี่แหละพอดีเลย สุดยอดเลยฮวก นี่ตัวอ้วนนี่ไงฮวกนอกฤดูพี่น้องเพิ่นเฮ็ดซื้อมือมีเฮ็ดได้หมดครับพี่น้องเนาะฮวก แต่เก่ารอฝนตกพุ่น ซื้อมือบ่ต้องรอยากเฮ็ดได้หมด สมัยมันซื้อมือนี่ครับ <laughs> ราคาก็แพงนิดนึง เอาฮวกมาแลกปลาเบิ่งกันนะ ไป เรียบร้อยครับผมหลังที่สองครับ น้ำก็ตื้นขึ้นไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยคุณนะ เลือกๆคุณ ขวานเบิด พี่น้องเสียบนี่ครับวิธีไปเสียบมัน มีเสียบตรงนี้มันครับผมฮวก นี่ครับประมาณนี้ครับผม เป็นการทรมานสัตว์ด้วยพี่น้องเด้อ การให้อยู่ให้กินครับผม หลังที่สามก็ใช่นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมโอ้ยทุลักทุเลเนี่ยใส่ ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดครับผม เป่าใส่มันสิเดือดครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่แล้วสิพายางกลับมันสิมานบ่ครับผม พายางกลับไปใส่กันครับผม ครับพี่น้องทำสุดท้ายเขาแล้วเสียบนี่ครับทำสุดท้ายเขา นี่แหละโอ้ยหอนแห้งพี่น้องเอ้ยเปียกหมด ลองย้อนลงเลือกๆมันหางสุดท้ายเขา ปล่อยไปเลยครับผม ไปเรียบร้อยครับผมพี่น้องเปียกหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ตกน้ำเลยครับผม เหงื่อครับผมเหงื่อไป ลองยามกลับพี่น้องสิหมานบ่ไปครับผมลุ้นกันครับ หลังนี้คือพี่ดินครับพี่น้อง เมียนบ่นี่ครับผม นี่ครับ ป่ายังพี่น้องมาลุ้นกันครับผม ขายางกลับครับพี่น้อง โอ้ยลงก็ยากพี่น้องเอ้ย ครับโอ้ยปลาดุกพี่น้องสวยๆเลยโอ้โห ครับ งามเลยครับผม สวยๆเลยครับผมปลาดุกเฮาครับ นี่แหละสิ่งที่ตามหาพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก หมานมาแล้ว นี่ไปสมบูรณ์มีหยังพี่น้อง หลังที่สองนี่พี่น้องครับผมหลังแรกเขาอยู่หัน หลังที่สองเขา หลังที่สองเขาสีใส่ นี่ครับใส่หลังสองเขา โอ้ยตัวงามพี่น้องเอ้ยมัน ห้องถุงแล้ว เห็นว่า ครับผมเดี๋ยวเสียบเงี้ยไปครับผม เราหลุมนึงเสานะครับเนอะพี่น้อง เรายางกลับครับ ฮ้อนหอนครับพี่น้องอากาศเอาครับ มันหอนธรรมดาที่พี่น้องหอนครับหอนเนี่ย เหงื่อกระไหลเข้าตา โอ้ย มาแก่ยากแต่ย่ามก็รุดง่ายแต่ย่ามรุดง่าย
เรือลายบ่หอก
หลายอยู่ หลายเด้อครับ ใส่ไปนดก็บ่ได้ใส่เบ็ดหลายเนาะ หัวยังบักหลายครับพุ่น เอา หลาย
ได้ใส่อีกเทื่อนึงเนาะ
ใส่อีกเทื่อนึง ครับผม เรียบร้อยครับผม ทางนี้ก็บ่เหี่ยวแล้วละใส่เบ็ดรอบนี่ <laughs> ได้ไว้แล้วตัวนึงเห็นยังไงครับพี่น้อง เราลุมนึงเสาอีกครับผม พอดีพอดีเลยหัวเขา ปลาดุกภาษีมักขนาดนี้พี่น้องฮวกนี่เนี่ยฮวกมากินฮวกปลาดุกเขา รอครับพี่น้องนี่ครับหลังอีกหลังหนึ่งเข้า บ่มียังครับหลังเนี่ยครับผม รู้แล้วได้มาตัวหนึ่งพี่น้องเด้อขายามกลับครับผมนี่ครับ มื้อเช้าเราดูกันไหมครับพี่น้องมื้อสิหมานบ่มื้อเช้าพอกันครับสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า
พามายามเบ็ดครับพี่น้องเบ็ดเราใส่ไว้เมื่อคืนเงี้ยฮวกพี่น้องเนาะขายางกลับเมื่อคืนในตัวหนึงครับพี่น้องปลาดุกปลาดุกปนเช้าครับผมไปลุ้นกันเช้านี่ครับผมมื้อสิหมานบ่ว่าผมจะได้ปลายังครับผมติดตามมาครับผม มีปลายังมากินครับพี่น้อง เนี่ย <laughs> น้ำกระแห้งเมื่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ
เอาใส่ฟังผุนเนาะเมื่อคืน
แม่นครับได้ว่าผมปลาดูนะ ปลาขวัญหรือว่าถือคักไปยังวะพี่น้อง <laughs> ดูกันครับ มีปลายังมากินเงี้ยฮวกเข้า พี่น้องหลังแรกเข้า เฉยครับผมพี่น้องคือเก้าอยู่ฮวกก็ยังบ่หลอนอยู่ครับบ่กินเลย อ้าว สร้างว่าสบาย
หัวยังคือเก่า
นี่ ยังเก้าอยู่ครับผมนี่ โอ้ย <laughs> จะมาดูถูกกันเถอะเนาะนี่เนาะเจ้าสิกินยังละบาทนี่ไปปล่อย ปล่อยครับผมปล่อย
เพิ่นอยากไปเป็นกบ
ลงทุนซื้อฮวก50 บาทใส่ผมมาครับพี่น้องฮวกได้หลายครับ ครับผมพี่น้องมาขึ้นได้ตัวนี้แหละครับ ปลาดุกได้ตัวนึงนี่เนี่ยครับผมขึ้นนี่ หลังยี่นี่นะครับ เจ้าเนี่ยคือเสืออยู่ โว้
ยังคือเก่า
ยหอดบ่หลอนครับผม <laughs> ห่วย ยังเลยพี่น้องครับผมเนี่ยยังคือเก่าอยู่ครับฮวก โอ้ไปปล่อยครับ สองหลังครับผม ยังเลย โอ้ยตายทั้งตัวนี้ ตามไม่ล้างพี่น้องเอ้ยไปได้แจ็คตัวอยู่ครับ
มานบ่แต่บ่
<laughs> ที่มีแจ็คตัวครับพี่น้องครับผม เป็นยังไงเนาะเจ้านี่เนาะ ได้กินเหี่ยวบ่เนาะเป็นยังไงเนาะ
ได้ปนบ่เนาะ
ไปลุยหลังต่อไปครับผม ไปเบ็ดลงน้ำมีเงี้ยเสียบยังคิดว่าได้อยู่ได้ตัวครับพี่น้อง เป็นแง่ไหน หากินยากินซ่าจ้ะ เป็นแนวไหน ร้อนเอาไปกินแล้วครับเนี่ยครับผม น้ำมันขอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตึกแหนะครับพี่น้องนี่ตึกแหตึกยังแล้วครับน้ำกุ้นนี่เล่นะครับผมนี่ เมดระบบปลา โอ้หลังนี้โดนครับพี่น้องนี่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 เห็นนึกว่าบุมีหยังสนอกนี่ โอ้ย ไปพี่น้องลุ้นกันนะครับเด้อ ไปครับไปกันครับลุ้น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 
อ
อุ้ยปืลาดุกปลาดุกเห็นแล้ว
ม
มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม สวยเลย นี่ครับผม งามเลยครับหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้ย คือเลยตัวนี้ โอ้ย ถือมองนี่ ตัวงามเลยพี่น้องปลาดุก โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีมากเนาะ
ปลาน้ำกุ้นมันสิแล้ว ครับ มัน ถือโดนแล้วคุณซ้ำหมดเลยมองถือ นี่เดี๋ยวไปดุกไปลาบแล้วครับผม กินกระดอกแค่ หนึ่งแต้มแล้วครับเด้อไปลวนแล้วก็ไปครับพี่น้อง
เอิ้นต้นดอกแค่น่ะ
นึกว่า นึกว่าสมมติมีหยังบ่ถือหยังถึงดอก เพราะว่าเดี๋ยวดินต่อตามอยู่
ต้นดอกแค่อยู่ฝั่ง
แม่ครับนะครับนี่ดอกแค่นะครับแค่ปลา ย่ามเพิ่นแหละครับย่ามนี่ครับย่ามดอกแค่โลน นี่ครับ บานย่ำขึ้นนี่เพิ่นนี่ ย่ำโลนโลนย่ำเช้าเดึกเดึก ไปครับหลังต่อไปครับผม
ต้นดอกแค่
ครับผมนี่ต้นดอกแค่ครับผม แค่ปลา
หาไปนี่เก็บไปกินกับป่น
หลังหนาก็มีอาการนะครับผมนี่ ครับ หลังที่หนึ่งหลังที่สามครับผม
อือหือ
แม่นละแม่นละแม่นละปลายังทันละครับ ไป ปลาไปเอาครับพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้องหลังนี่ครับผมนี่ แม่มาเห็นมันดินนี่ มาไกลที่เศร้าดินละบาดนี่ มันไปแล้ว <laughs> อย่าว่าเถอะเว้ย ยังหายากอยู่ นี่ละดิเห็นมันดินนี่เมื่อกี้นี่ หางนี่ละแง่มาแตะฝุ่น มาไกลๆคือวิ่งหยังละบาดนี่ เอา อยู่ ปลาดุกเลยครับอุ้ย ครับ สวยๆแล้วครับผมนี่ โอ้ยดีกว่าตา โอ้ ถึงยากลงยากเลย แต้มที่สองมาแล้วครับโอ้โห ใจเย็น โอ้ย หมานตะปลาดุกตัวนี่ บ่ได้แท้นี่ เพิ่นมากินเงี้ยหวกตัวคันนี่ปลาดุกนี่โอ้ยอ้วนดีดีครับผมนี่ น่ะ ถือกซ้ำปื้อๆเลยครับมองถือก ครับ แย่ปากเลย นี่ สองแต้มแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้ว เศร้านี่ ครับพี่น้องดูหลังต่อไปครับ มาแล้วมาแล้ว นี่
ได้ลาบแล้ว
หลาบแล้ว ดีใจเด้พี่น้อง หาอยากโฮมปลา งามนี่หาแรง คือหนาฝนไปดูหลังต่อไปครับ เป็นไงหลังนี่พี่น้องคือสายตึงๆครับผม แม่นี่บ่โอ้ย มันมีหยังตัวนี้ เกี่ยวหญ้าไม่ง่ายไหล
คือลมดีแท้มัน
มาจักมันหลุดครับ ลมตีวิว่อยเมื่อคืนนี่ฮ้อนฮ้อนครับผมเมื่อคืนนี่เอาครับ
ใส่เบ็ดว่ามันอาบน้ำ
แม่น <laughs> โอ้ยเป็นแนวไหนหลังนี่คือเป็นสายตึงๆอีกแล้ว ตึงเหลี่ยมนี่ถึงอีหลี โอ้ยไปแล้วครับพี่น้องคือเกี่ยวง่าไม้ครับ ถือ ข้างเขื่อนถือยุ่นนี่ เกี่ยวง่าไม้นี่เห็นไหม พูดไปเลย ถือง่าไม้เกี่ยวง่าไม้อะไรนี่เปอร์เซ็นต์รุดนี่หลายครับพี่น้อง โมยู ตื่นเมื่อน้ำเหลือน้อยเดียว <laughs> นะครับหลังต่อไปครับ หลังนี่คือสโลอยู่โอ้ย ตัวโตตัวนี้
ร้อนบ่
เอากินหัวขาดได้ตัวนี้ นี่ แต่ว่าหลังหนานี่จมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หลังนี่ครับผมพี่น้องนี่ลุ้นกันครับ
จม
อยู่บ่พี่น้องว่า ทั้งถืออยู่แท้ๆละ แต่ว่าพี่อยู่ว่าทันละครับผมนี่ จมลิบเลย นี่ครับ รุ่น รุ่นมันครับพี่น้อง ปลายังอยู่บ่
ดึงบ่
อุ
โอ้
ยไปแล้วอุ้ยพุ่นน่ะ
ย เกี่ยวคักเกี่ยวแน่
แต่เสียดายพี่น้องพุ่นน่ะเกี่ยวเป็นเกี่ยวครับผมนี่ โอ้ย มาเสียดายจังสิเด้ มาตัวใหญ่แท้ๆบ่แนวสิเขามันหลุดนี่ โอ้ย อยู่ในกระบอกเนาะ เห็นแต่ห้อยเพิ่นเนาะ ซ้ำนี่ก็มีแห้งแล้วพี่น้องเห็นแต่ห้อยเพิ่น <laughs> สำหรับคนใส่เบ็ดมาใส่เบ็ด เห็นแต่ห้อยก็มีแห้งแล้วครับ ห้อยเพิ่นถือพุ่นน่ะ ปลาดุกพี่น้องผมว่าถือ จังเกี่ยวหมดไปครับพี่น้องลวนต่อไปครับ
มดแดงหลาย
มดแดงหลาย ก้อย
หมองลงใส่เบ็ด
ท่าน น้ำมันโบก
บกต้นล่ะ
รอฝนตก ฝนลงมาจ้าเสือ ลองสุดท้าย ครับหลังสุดท้ายแล้วครับผมนี่ หนาเขานี่ สุดท้ายและท้ายสุดไม่มียังนะครับผมหลังสุดท้ายก็ได้
ห้ามคุณเนาะ
เพิ่นมาตึกแหไง ตึกแหหาป่า ปูนเมื่อ สุดท้ายและท้ายสุดอุ้ยยังครับผม ยามไม่ร้อยแล้วครับผมเบ็ดเฮา ครับพี่น้องยามไม่ร้อยแล้วครับเบ็ดเฮาเดี๋ยวมาสองแต้มครับพี่น้องครับผมเศร้านี่นี่ครับ นี่ครับปลาดุกนี่ตัวงามพี่น้องมันคือก็ไปได้ไปแต้มหนึ่งพี่น้องเนาะปลาดุกคือกัน หลุดตัวหนึ่งยังมาเศร้าครับผมเกี่ยวลุมอุ่มอยู่ เห็นแต่ห้อยเพิ่นครับผม หมาเนี่ยครับพี่น้องครับผมถือว่าพ่ออยากได้กินพี่น้องเนาะแต่เงี้ยนี่เงี้ยหัวครับพี่น้องปลาดุกก็สิมากินเงี้ยหัว หากินน้ำหนาแรงพี่น้องก็คือว่าเนาะครับเนาะ มันป่ามันอึด นี่ครับถือว่าหมานพอดีอยากได้กินครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามารับชมคลิปชมจดครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นี่ครับ ปีลาบกินก็ดอกแค่ครับผมนี่
ห่มดอกแค่
<laughs> นี่ต้นดอกแค่ครับผม งามเป็นล้วนนะครับพี่น้อง งามเลยนะ โอ้ย คนมาเก็บครับผมพี่น้อง แห้งหมดครับ เก็บกินกับดอก ไอ้กับลาบครับผม ลาบปลาดุกครับ ธรรมชาติครับผมพี่น้อง นี่ครับ ขมอำลำนี่เลยครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม